สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวเมฆนะครับกับพามาเฮ็ดตำไทยเนาะสูตรเฮ็ดขายเลยนะครับ สูตรทำขายบ่าวเมฆทำขายเองเลยนะครับ วิธีการทำหรือว่าขั้นตอนการทำไปดูในคลิปกันเลยครับ อันไหนพริกอยู่ไหน พริกอยู่ไหนลองฉี่มั้ง บอกว่ากินพริกอยู่ไหน นี่อย่างไร เครียดนี่ แน่แน่แน่ไอ้เวทของพ่อมันจะพังเหรอ โอ้ย ไอ้เวทอย่างของพ่อเหรอเนี่ย โอ้ย โอ้ย มาเลย พามาซิมรสชาติมึงนะครับ อร่อยครับพี่น้องแซ่บ รสชาติของตำไทยนี่นะครับ จะออกให้ออกรสชาติ3รสนะครับ มีเปรี้ยวเค็มแล้วก็ออกหวานนะครับ ให้3รสชาตินี่ พอดีพอดีกันนะครับ มันจะได้อร่อยนะครับ จะได้แซ่บพอดีนะครับ ความเผ็ดผมแนะนำให้ กลางๆก็คือพริก4เม็ดนะครับ พริก4เม็ดนี่จะพริกจินดาเขาเนี่ยครับ ความเผ็ดจะพอดีครับ ถ้าผู้ใดมักเผ็ด มากกว่านี้ก็ใส่ตืมไปอีกก็ได้ครับ เราก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับตำไทยจะแตกต่างจากตำลาวตำปูปลาร้านะครับ ในช่วงขั้นตอน ที่เฮาคนเครื่องปรุงนะครับ ตำไทยเนี่ยห้ามเอามะเขือเทศเข้าไปคนนะครับห้ามเอามะเขือเทศเข้าไปคนนำเพราะว่ามันจะรสชาติมันจะออกกลิ่นของมะเขือเทศ มันจะเฮ็ดให้ตำไทยบ่แซ่บนะครับ มะเขือเทศเนี่ยเฮาเอาแค่มาตกแต่งสีสันซื่อๆครับบ่ได้เพิ่มความเปรี้ยวอิหยังขนาดเพราะปานใดนะครับ เอามาตกแต่งสีสันให้สวยงามนะครับ แล้วก็มีอีก เทคนิคนึงนะครับอีกวิธีหนึ่ง ที่สิซอยให้รสชาติของตำไทยเฮา ดีขึ้นนะครับ ถั่วนี่นะครับถั่วลิสง เฮาเอาไปทอดใส่น้ำมันนะครับ สมัยก่อนเขาจะเอาไปคั่วธรรมดาเนาะคั่วใส่กระทะซื่อๆใส่เกลือซื่อๆ แต่ว่า สูตรของบ่าวเมฆเนี่ยเอาไปทอดใส่น้ำมันนะครับทอดใส่ไฟอ่อนๆนะครับทอดเรื่อยๆ พอมันสุกนะครับ แล้วก็เอามาหล่อนเอาเปลือกเอาอย่างมันออกนะครับ มันจะกรอบมันมากกว่าที่เราไปคั่วนะครับสูตรของบ่าวเมฆนะครับแล้วแต่ผู้ใดชอบแบบไหนก็ลองเฮ็ดมึงนะครับ ก็มีคนถามอยู่ว่า ตำไทยเนี่ย เขาใส่บักเขือบ่ว่าซั่นบักเขือบ่ได้ใส่นะครับตำไทยบ่มีได้ใส่บักเขือเหมือนตำปูปลาร้านะครับ มีคนถามมาอยู่นะครับลูกค้าเขามาถามนะครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับบ่าวเมฆนะครับสิได้มี คลิปต่อๆไปเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องในเมืองอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม ขอจบลงในซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ผู้ซ่อนก็รับแล้วล่ะเมิดฤทธิ์ล่ะ